ไอ้แล้วก็สกัดเลย
เออ แต่ตอนนี้มาเก็บเป็นยี่สิบพอ
เต็ดไอ้ ยี่สิบพอพ่อ
มันเพลินมันเพลิน
<laughs> ยี่สิบพอไอ้สัตว์ดาวยี่สิบสอง แตก
โอ้เนี่ยเกมเกมไปควาย
โอ้
มันคงไม่แตกหนึ่งขีดสองรอบหรอก ใช่ปะล่ะ
มึงรู้ได้ไง
รู้เกมมันไม่น่าเกลียดขนาดนั้นหรอก
เยลลูรักเกณฑ์มาอวยเกณฑ์
เฮ้ย
มึงเชื่อว่าตาม pattern อะแตกรอบที่สามไอ้เกมเหี้ยแหละกูตีอย่างบ่อยมันชอบไปแตกสามรอบอะ เฮ้ย
เหมือนมึงตี
มันมีสาม
เหมือนมึงตีแล็ก
มันแตกสามรอบมึงเชื่อกู
เชี่ย คือเหมือนมึงตีแล็กอะของแล็กโง่ๆอะ ตีแค่ขึ้นหนึ่งอะกากาแล็กมันยังไม่แตกเลย เหี้ย เหี้ยเนี่ย มึงดูเปอร์เซ็นต์มึงดูโอกาส เจ็ดสิบสามจุดสามศูนย์ ฮัลโหล เข็มนาฬิกามึงเอียงขวามากกว่าซ้ายเหรอไอสัตว์เย็ดแม่
เดี๋ยวดอกผม มึงเชื่อกูยังไอ้ pattern เกมนี้นะเอกมันชอบแตกสามรอบไอ้สัตว์เปอร์เซ็นต์ไม่มีจริงหรอกไอ้เหี้ย
บอกแล้ว
นะผู้พัฒนา
เป็นไง จากใจคนนี้เล่นมาเป็นปี
มึงดูไว้นะ
เอกต้องแตกสาม